โรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรี
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆกลับมาพบกับครูอุ้มแล้วก็คุณครู
ครูแบงค์ครับ
เช่นเคยนะคะ ในการเรียนออนไลน์ในรายวิชาภาษาไทยครั้งที่ เจ็ด ค่ะ ตอนนี้นะคะเด็กๆก็ยังคงเรียนออนไลน์กันอยู่ที่บ้านนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะในรายวิชาภาษาไทย คุณครูอุ้มแล้วก็คุณครูแบงค์นะคะ ยังมีกิจกรรมที่สนุกสนานให้เด็กๆได้ทำแฝงไปด้วยความรู้ภาษาไทยอย่างแน่นอนค่ะอ่าวันนี้นะคะได้ข่าวว่าครูแบงค์มีรูปภาพปริศนาจะมาถามเด็กๆใช่ไหมคะ
ครับวันนี้เดี๋ยวครูจะมีรูปรูปภาพปริศนานะครับสองภาพด้วยกันนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนดูแล้วก็ทายซิว่ารูปภาพสองรูปภาพนี้มาประกอบกันแล้วจะได้เป็นคำสามพยางค์นะครับคำนั้นคือคำว่าอะไรครับ
เป็นรูปภาพสองรูปภาพใช่ไหมคะครูแบงค์และเด็กๆจะต้องถอดรหัสปริศนาจากรูปภาพทั้งสองรูปให้กลายเป็นคำศัพท์ซึ่งคำศัพท์นั้นมีกี่พยางค์คะ
ใช่ ถูกต้อง ใช่ สามพยางค์ครับ
สามพยางค์นะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปทายรูปภาพปริศนาของคุณครูแบงค์กันได้เลยค่ะค่ะหมดเวลาในการทายรูปภาพปริศนาแล้วนะคะตอนนี้ค่ะคุณครูอุ้มอยากจะให้คุณครูแบงค์ช่วยเฉลยทีค่ะว่าจากรูปภาพปริศนาทั้งสองรูปเราสามารถถอดรหัสได้เป็นคำศัพท์คำว่าอะไรคะครูแบงค์
ก็คำศัพท์ในวันนี้นะครับก็คือคำว่านอนหนังสือครับอ่านักเรียนคนไหนตอบถูกบ้างครับ
อ่ามีเด็กๆตอบถูกกันไหมคะค่ะครูแบงค์คะแล้วหนอนหนังสือเนี่ยค่ะมันมันน่าจะหมายถึงอะไรอะคะ
น่าจะเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือหมกมุ่นอยู่กับเรื่องหนังสือมั้งครับ
ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆทราบไหมคะคำว่าหนอนหนังสือนะคะเป็นสำนวนไทยสำนวนหนึ่งค่ะซึ่งมีความหมายว่าผู้ที่ชอบอ่านหนังสือรักในการอ่านนะคะว่าแต่คุณครูแบงค์คิดว่าหนังสือเนี่ยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ไหมคะ
อืม มีประโยชน์มากเลยครับเพราะว่าในหนังสือต่างๆเนี่ยก็มีความรู้ให้เราได้ศึกษาเอ่อเรียนรู้อยู่เสมอครับ
ใช่แล้วค่ะหนังสือเนี่ยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะครูแบงค์เราสามารถหาคำตอบของแทบจะทุกปัญหาได้จากหนังสือเลยค่ะหนังสือบนโลกใบนี้นะคะมีมากมายเลยเด็กๆและคุณครูแบงค์ทราบไหมคะว่าหนังสือเราสามารถแบ่งเป็นประเภทได้ด้วยนะคะ
หนังสือนี่มีแบบประเภทด้วยเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะหนังสือสามารถแบ่งประเภทได้วันนี้นะคะคุณครูอุ้มจะพาคุณครูแบงค์และก็เด็กๆค่ะไปเรียนรู้ถึงประเภทของหนังสือนะคะแล้วก็หลักการในการเลือกอ่านหนังสือค่ะในการเลือกอ่านหนังสือเราก็ต้องมีหลักการนะคะเราจะได้หนังสือที่เหมาะสมกับวัยของผู้อ่านด้วยค่ะคุณครูแบงค์พร้อมไปเรียนรู้หรือยังคะ
พร้อมมากเลยครับ
ถ้าคุณครูแบงค์พร้อมแล้วเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆทราบไหมคะว่าหนังสือนะคะที่เด็กๆเนี่ยอ่านกันอยู่นะคะสามารถแบ่งประเภทใหญ่ๆได้เป็นสองประเภทด้วยกันค่ะประเภทแรกนะคะเราจะเรียกว่าหนังสือประเภทให้ความรู้ค่ะหนังสือประเภทให้ความรู้นะคะเด็กๆจะคุ้นเคยกันอย่างแน่นอนค่ะเด็กๆจะพบในหนังสือแบบเรียนในรายวิชาต่างๆนะคะหนังสือสารคดีหนังสือพิมพ์เป็นต้นค่ะโดยที่คุณครูอุ้มยกตัวอย่างมานะคะทั้งสามอย่างเนี่ยจะมีจุดประสงค์ให้ความรู้แก่ผู้อ่านเป็นหลักค่ะ ประเภทที่สองนะคะเราจะเรียกว่าประเภทที่ให้ความบันเทิงค่ะยกตัวอย่างเช่นหนังสือนิทานหนังสือการ์ตูนหนังสือนิตยสารนะคะจากที่ยกตัวอย่างมาค่ะจะเป็นหนังสือประเภทที่มุ่งให้ความสนุกสนานความบันเทิงนะคะกับผู้อ่านเป็นหลักค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะรู้ประเภทของหนังสือแล้วเนี่ยต่อไปนะคะคุณครูอุ้มจะพาเด็กไปเรียนรู้หลักการในการเลือกอ่านหนังสือค่ะหลักการในการเลือกอ่านหนังสือมีความสำคัญนะคะเด็กๆควรเรียนรู้หลักการของการเลือกอ่านหนังสือเพื่อให้เด็กๆเนี่ยสามารถเลือกอ่านหนังสือได้เหมาะสมกับวัยของนักเรียนเองค่ะโดยหลักการมีง่ายๆด้วยกันแค่สี่ข้อด้วยกันนะคะข้อแรกคือ หนึ่ง เนื้อหาของหนังสือนะคะจะต้องมีความคิดที่สร้างสรรค์ค่ะเป็นเรื่องราวที่สร้างสรรค์ไม่รุนแรงนะคะข้อที่สองค่ะหนังสือที่นักเรียนอ่านนะคะควรมีเนื้อหาที่สอดแทรกไปด้วยคุณธรรมค่ะเมื่อนักเรียนอ่านแล้วเนี่ยก็จะได้ความรู้ข้อคิดด้านคุณธรรมด้วยนะคะประการที่สามก็คือเนื้อหาของหนังสือจะต้องมีสาระดีมีเนื้อหาสาระที่เป็นจริงไม่บิดเบือนความจริงนะคะและประการสุดท้ายค่ะหนังสือให้ความรู้และก็ความเพลิดเพลินแก่ผู้อ่านนะคะเห็นไหมคะเด็กๆเพียงแค่หลักการแค่สี่หลักนี้นะคะถ้านักเรียนนำไปปฏิบัตินักเรียนก็จะสามารถเลือกหนังสือที่อ่านเนี่ยได้เหมาะสมกับนักเรียนเหมาะสมกับวัยอันจะเป็นการเพิ่มพูนความรู้และก็ความสนุกสนานให้กับนักเรียนด้วยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเด็กๆแล้วก็คุณครูแบงก์ก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วใช่ไหมคะว่าหนังสือเนี่ยมีกี่ประเภทและเรามีหลักการอย่างไรนะคะในการที่จะเลือกหนังสืออ่านต่อไปค่ะคุณครูอุ้มนะคะจะตั้งคำถามให้เด็กๆช่วยกันคิดแล้วก็ครูแบงค์ช่วยตอบด้วยนะคะว่าเราสามารถที่จะหาอ่านหนังสือได้จากที่ไหนบ้างคะครูแบงค์
ครับ ก็เดี๋ยวนี้นะครับที่เห็นได้ชัดเลยก็คือจากสมาร์ทโฟนนะครับที่เราเห็นจากข่าวใน Facebook หรือในเอ่อ YouTube อย่างนี้นะครับก็เราสามารถอ่านได้ทั่วไปเลยครับ
ค่ะสมัยนี้นะคะหนังสือเนี่ยสามารถหาได้รอบตัวเราเลยค่ะหนังสือพิมพ์เด็กๆก็สามารถอ่านได้นะคะนิตยสารหรือหนังสือรอบๆตัวเรารวมไปถึงหนังสือทางสมาร์ทโฟนนะคะจะเป็นอีบุ๊กหรือว่าจาก Facebook จากสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆเราก็สามารถสามารถอ่านได้อย่างง่ายขึ้นนะคะเราสามารถเข้าถึงการอ่านหนังสือได้ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ
ใช่ ใช่
แต่ครูแบงค์รู้ไหมคะว่าในโรงเรียนของเราค่ะโรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรี มีแหล่งเรียนรู้นะคะที่เป็นศูนย์รวมหนังสือแทบจะทุกประเภทเลยค่ะให้เด็กๆเนี่ยสามารถมาอ่านได้คุณครูแบงค์อยากรู้ไหมคะว่าเป็นที่ไหน
อยากรู้ครับ
เด็กๆก็คงอยากรู้ใช่ไหมคะถ้าอยากรู้แล้ววันนี้คุณครูอุ้มจะพาคุณครูแบงค์แล้วก็เด็กๆไปชมกันเลยค่ะว่าเป็นสถานที่ไหนถ้าพร้อมแล้วไปกันได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆตอนนี้นะคะคุณครูอุ้มก็ได้พาเด็กๆนะคะแล้วก็คุณครูแบงค์ค่ะมาถึงแหล่งเรียนรู้นะคะในโรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรีของเราแล้วค่ะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่รวบรวมหนังสือไว้มากมายเลยนะคะคุณครูแบงค์แล้วก็เด็กๆทุกคนเนี่ยสามารถหาความรู้ได้จากห้องห้องนี้ค่ะนั่นก็คือห้องสมุดโรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรีนั่นเองค่ะ เด็กๆแล้วก็คุณครูแบงค์พร้อมที่จะเข้าไปชมข้างในหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าคุณครูแบงค์และเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเราเข้าไปชมด้านในกันได้เลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะคุณครูก็ได้พาเด็กๆนะคะเข้ามาในห้องสมุดของเราเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะคุณครูอุ้มจะพาไปชมค่ะว่าในห้องสมุดของเรานะคะเราแบ่งหนังสือเป็นหมวดหมู่ไว้อย่างไรบ้างถ้าเด็กๆพร้อมแล้วตามครูอุ้มไปดูได้เลยค่ะ ในหมวดแรกนะคะจะเป็นหมวดศูนย์ศูนย์ศูนย์ค่ะเราจะเรียกว่าหมวดเบ็ดเตล็ดนะคะเป็นเนื้อหาความรู้ทั่วไปค่ะหนังสือที่จะอยู่ในหมวดนี้นะคะยกตัวอย่างเช่นเป็นวารสารสื่อสิ่งพิมพ์หนังสืออ้างอิงต่างๆค่ะหมวดต่อไปเลยนะคะ หมวดต่อไปค่ะหนึ่งศูนย์ศูนย์นะคะจะเป็นหนังสือเชิงปรัชญานะคะนักเรียนสามารถที่จะหาหนังสือเกี่ยวกับจิตวิทยาแนวคิดปรัชญาต่างๆได้จากหนังสือในชั้นนี้เลยค่ะ หมวดต่อไปนะคะสองศูนย์ศูนย์ค่ะจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับศาสนาค่ะเด็กๆสามารถหาหนังสือเกี่ยวกับศาสนาพระไตรปิฎกคัมภีร์ไบเบิลประวัติศาสตร์ของศาสนาต่างๆได้จากชั้นหนังสือชั้นนี้เลยค่ะ ชั้นหนังสือต่อไปนะคะในหมวดสามศูนย์ศูนย์ค่ะจะเป็นหนังสือในส่วนของสังคมศาสตร์นะคะเด็กๆสามารถหาหนังสือเกี่ยวกับเศรษฐกิจกฎหมายรัฐรัฐศาสตร์การเมืองการปกครองได้จากหนังสือในชั้นนี้ค่ะ หมวดต่อไปนะคะ สี่ศูนย์ศูนย์ ค่ะ หมวดนี้น่าสนใจมากค่ะ เป็นหมวดเกี่ยวกับภาษานะคะ เด็กๆสามารถหาคำศัพท์ ภาษาศาสตร์ ทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาเยอรมัน ภาษาฝรั่งเศส พจนานุกรมภาษาไทยก็มีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในหมวดต่อไปนะคะ จะเป็นหมวด ห้าศูนย์ศูนย์ ค่ะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถหาหนังสือเกี่ยวกับดาราศาสตร์ ฟิสิกส์ เคมี วิทยาศาสตร์โลก ชีววิทยา พฤกษศาสตร์ ได้จากหนังสือชั้นนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นหมวดหนังสือที่หมวดหนังสือ หกศูนย์ศูนย์ ค่ะ จะเป็นวิทยาศาสตร์ประยุกต์และเทคโนโลยีนะคะ หนังสือในหมวดนี้ค่ะ น่าสนใจไม่แพ้หมวดอื่นเลย เช่นนะคะ หนังสือแพทยศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ เกษตรศาสตร์ คหกรรม จะอยู่ในหนังสือชั้นนี้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ จะเป็นชั้นหนังสือทางด้านด้านหลังของห้องสมุดโรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรีนะคะ เดี๋ยวเด็กตามคุณครูอุ้มไปดูได้เลยค่ะ หมวดต่อไปนะคะคือหมวด เจ็ดศูนย์ศูนย์ ค่ะ จะเป็นหมวดของศิลปกรรมศาสตร์และการบันเทิงนะคะ หนังสือในชั้นนี้ค่ะ เด็กๆสามารถหาได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสินค้า วิศวกรรม การจัดการธุรกิจได้จากชั้นนี้เลยค่ะ ต่อไปในหมวด แปดศูนย์ศูนย์ นะคะ หมวดนี้น่าสนใจและก็มีความเกี่ยวข้องกับวิชาภาษาไทยเป็นอย่างมากค่ะ คือหมวดวรรณกรรมและก็วรรณคดีนะคะ เด็กๆสามารถที่จะมาหาวรรณกรรม วรรณคดีสนุกๆอ่านได้จากชั้นนี้เลยค่ะ เป็นทั้งวรรณกรรม วรรณคดีไทย อังกฤษ เยอรมัน เด็กๆสามารถที่จะมาหาความบันเทิงได้จากชั้นนี้เลยค่ะ ชั้นต่อไปนะคะ เป็นหมวดที่ เก้าศูนย์ศูนย์ ค่ะ เป็นหมวดประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์ เด็กๆสามารถหาหนังสือเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ การท่องเที่ยว ประวัติศาสตร์ยุคโบราณ ทั้งประวัติศาสตร์ไทยและประวัติศาสตร์สากล ได้จากหนังสือในชั้นนี้เลยค่ะ ค่ะ อีกมุมหนึ่งนะคะ ที่คุณครูอุ้มก็อยากจะเชิญชวนนะคะ เด็กๆเนี่ยเข้ามาอ่านแล้วก็เป็นมุมที่คุณคุณครูอุ้มแนะนำเลยค่ะ เป็นหนังสือที่เหมาะกับเด็กๆมากเลยค่ะ จะเป็นมุมหนังสือสำหรับเด็กนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนิทานวรรณคดีไทย ฉบับที่เป็นนิทานที่เป็นฉบับการ์ตูนนะคะ วันนี้คุณครูอุ้มก็อยากนำเสนอค่ะ มีทั้งหมด หก เล่มด้วยกันนะคะ คุณครูแบงค์คะ มีเล่มไหนบ้างคะ
เล่มแรกนะครับก็จะเป็นจันทโคลบนะครับ แล้วก็แก้วหน้าม้า แล้วก็สี่ยอดกุมารครับ
เรื่องต่อไปนะคะ สิงหไกรภพ นางสิบสอง ปลาบู่ทองค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าห้องสมุดของเราเนี่ยมีหนังสือเยอะมากเลยใช่ไหมคะครูแบงค์
ครับ
ห้องสมุดนะคะมีหนังสือเยอะมากเด็กๆสามารถที่จะเข้ามาสืบค้นหาข้อมูลในการอ่านเพื่อให้ความรู้ให้ความบันเทิง และก็สามารถที่จะนำไปทำการบ้านเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะนอกจากความรู้ในเรื่องของประเภทของหนังสือ และหลักการในการเลือกหนังสือแล้วนะคะ วันนี้คุณครูอุ้มและก็คุณครูแบงค์ค่ะ ยังมีกิจกรรมแสนสนุกมาให้นักเรียนทำเช่นเคยค่ะ คุณครูแบงค์พร้อมไปทำกิจกรรมหรือยังคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมได้เลยค่ะ ค่ะกิจกรรมที่เราจะทำในวันนี้นะคะ ชื่อว่ากิจกรรมอ่านกันสนั่นห้องค่ะ โดยนะคะเด็กๆไม่จำเป็นจะต้องมาที่ห้องสมุดก็ได้ค่ะ วันนี้เราจะทำกิจกรรมพร้อมกัน โดยให้เด็กๆนะคะ ไปค้นหาหนังสือที่บ้านของเด็กๆเองค่ะ และเดี๋ยวคุณครูอุ้มนะคะ แล้วก็คุณครูแบงค์เนี่ยก็จะค้นหาหนังสือเช่นเดียวกันภายในห้องสมุดค่ะ และเมื่อเราได้หนังสือที่เราสนใจกันมาแล้วนะคะ และเดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมบันทึกการอ่านจากกิจกรรมอ่านกันสนั่นห้องค่ะ คุณครูแบงค์พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เด็กๆหาหนังสือกันได้หรือยังคะ ครูอุ้มแล้วก็ครูแบงค์นะคะ หาหนังสือได้แล้ว หนังสือของครูแบงค์ชื่อเรื่องอะไรเอ่ย
ของครูแบงค์นะครับเป็นชื่อเรื่องว่าต้นกล้าผู้กล้าหาญครับ
ค่ะ หน้าปกสวยงามมากเลย เดี๋ยวเรามาถามครูแบงค์ดีกว่าค่ะ ว่านิทานเรื่องต้นกล้าผู้กล้าหาญเนี่ยค่ะ มีเนื้อหาสาระยังไงคะ
ก็เนื้อเนื้อหาของต้นกล้าผู้กล้าหาญนะครับ ต้นกล้าเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่อายุเท่าเพื่อนๆแต่ว่ามีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ดูโตกว่าเพื่อนๆนะครับ เวลาเขาไปเล่นกับเพื่อนๆก็เลยจะเล่นด้วยความรุนแรงนะครับ จนเพื่อนๆก็ไม่ค่อยชอบนะครับ แต่ว่าต้นกล้าเนี่ยมีความคิดที่ดีนะครับ ก็คืออยากจะเล่นกับเพื่อนๆก็เลย ยอมพัฒนาตัวเองนะครับ เพื่อให้เล่นเบาๆนะครับ เพื่อไม่เกิดอันตรายกับเพื่อนๆแล้วอยู่มาวันหนึ่งนะครับ มีคนแปลกหน้านะครับ คนหนึ่งเนี่ย ได้เอาขนมนะครับมาให้ต้นกล้า แต่ต้นกล้านะครับจำได้ว่าคุณแม่นะครับ ได้บอกต้นกล้าไปว่า อย่ารับขนมจากคนแปลกหน้านะครับ เพราะว่าขนมนั้นครับอาจจะเป็นอันตรายนะครับ ต้นกล้าก็เลยปฏิเสธไปนะครับ แล้วก็ อีกสักพักหนึ่งนะครับ ต้นกล้าก็เลยเดินไปเจอกับคนแปลกหน้าคนคนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็คือคนแปลกหน้านะครับ ได้เอาขนมนะครับ ไปแจกให้เพื่อนๆ แต่ต้นกล้าเห็นต้นกล้าก็เลยไปเตือนเพื่อนๆนะครับ บอกว่าขนมเนี่ยอาจจะเป็นขนมที่อันตรายนะครับ ต้นกล้าก็เลยเตือนเพื่อนๆ อีกสักพักหนึ่งก็เลยมีผู้ปกครองนะครับผู้ใหญ่นะครับ เดินมาแล้วเห็นคนแปลกหน้าคนนี้นะครับ ก็เลยวิ่งไล่จับนะครับ แล้วก็ไปแจ้งตำรวจมา ตำรวจนะครับก็เลยได้สอบสวนจนพบนะครับ แล้วก็พิสูจน์ออกมาว่าขนมนะครับที่คนแปลกหน้าคนนี้นะครับ ได้เอามาแจกเด็กๆนะครับ ก็เป็นขนมที่อันตรายนะครับ จากนั้นเพื่อนๆนะครับ ก็ยกย่องต้นกล้านะครับ ว่าเป็น เด็กที่กล้าหาญนะครับ เป็นต้นกล้าต้นกล้าผู้กล้าหาญนะครับ
ค่ะเนื้อหานะคะสนุกสนานมากเลยค่ะ แล้วทำไมคุณครูแบงค์ถึงสนใจหนังสือเล่มนี้เป็นพิเศษคะ
หนังสือเล่มนี้นะครับ ก็มีเนื้อหาที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีสีสันที่สวยงามนะครับ น่าอ่านนะครับ แล้วก็ให้ข้อคิดที่ดีมากเลยนะครับ
ค่ะ แล้วข้อคิดที่ได้จากเรื่องคืออะไรคะครูแบงค์
ก็จะเป็น ข้อคิดนะครับ ก็คือจะจะเป็นประมาณว่าเราเนี่ยครับไม่ควรจะรับสิ่งของหรือสิ่งต่างๆจากคนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จักนะครับ เพราะว่า ของสิ่งนั้นนะครับ หรือคนคนนั้นนะอาจจะไม่ได้หวังดีกับเราก็ได้นะครับ
ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ นอกจากจะให้ความสนุกกับผู้อ่านแล้วค่ะ ยังให้ข้อคิดกับผู้อ่านอีกนะคะครูแบงค์
ใช่ครับถูกต้อง อ่าแล้วของครูอุ้มล่ะครับหนังสือชื่ออะไรครับ
อ่า ของครูอุ้มนะคะ ชื่อน่ารักมากค่ะ ชื่อว่าไก่ย่างแสนอร่อยค่ะครูแบงค์
อืมแล้วมีเนื้อหาสาระเป็นยังไงบ้างครับ
เรื่องราวนี้นะคะ เด็กๆจะสังเกตนะคะ ในหน้าปกจะมีเด็กอยู่สามคนค่ะ ชื่อข้าวปั้นนะคะ ปันปันค่ะ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะ ชื่อว่า เดี๋ยวคุณครูอุ้มขอดูก่อนนะคะ อีกคนหนึ่งชื่อว่าน้อยหนาค่ะ เป็นผู้หญิงนะคะ เป็นข้าวปั้นน้อยหนาแล้วก็ปันปันค่ะ เรื่องราวนะคะครูแบงค์รู้ไหมคะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ชวนกันไปทำไก่ย่างนะคะ
อืม
แต่ว่าแม่ของน้อยหนาเนี่ยค่ะ เขาทำไก่ย่างให้เด็กทั้งสามคนนี้นะคะ เอาไปกินเวลาเล่นในสวนค่ะ
อืม
เด็กทั้งสามคนนี้นะคะ เขาก็เดินเข้าไปในสวนพร้อมกัน แล้วก็เอาไก่ย่างนะคะ ใส่ลงไปในตะกร้าด้วย แล้วทันใดนั้นค่ะ ก็มีสุนัขตัวหนึ่งนะคะ มากระโดดเลยค่ะ แล้วก็แย่งไก่ย่างในตะกร้าของเขานะคะ
อืม
หนีไปเลย เด็กทั้งสามคนนี้ค่ะ ก็ออกวิ่งไล่ตาม เพื่อที่จะไปเอาไก่ย่างของเขาคืนมาค่ะ เขาก็วิ่งไล่ตาม วิ่งไล่ตามไปนานมากเลยนะคะ แล้วก็สุนัขตัวนั้นเนี่ยก็ได้มุดเข้าไปในกองฟางค่ะครูแบงค์
ครับ
เด็กทั้งสามคนนี้ก็มุดกองฟางตามเข้าไปดูว่าเจ้าสุนัขตัวนี้เนี่ยเขาเอาไก่ย่างไปไหน
อืม
ผลปรากฏนะคะ เด็กทั้งสามคนนี้ก็ไปเห็นต้นตอของสาเหตุค่ะ ว่าเจ้าสุนัขตัวนี้เขานะคะ เอาไก่ย่างเนี่ยไปให้ลูกของเขาค่ะ
อืม
เพราะว่าลูกของเขาเนี่ยหิวโหย สุนัขตัวนี้นะคะ เป็นแม่สุนัขก็เลยมาขโมยไก่ย่างค่ะ เอาไปให้ลูกของมันกินนั่นเอง เมื่อเด็กทั้งสามคนนี้เห็นนะคะ ก็เกิดความสงสารก็เลยยอมแบ่งไก่ย่างให้สุนัข แล้ววันต่อมาค่ะ ทั้งสามคนนะคะครูแบงค์ก็ได้เอาอาหารจากที่บ้านของตัวเองนะคะ เอาไปแบ่งให้ลูกสุนัขเพื่อให้ลูกสุนัขเนี่ยอิ่มแล้วก็แม่ของมันเนี่ยไม่ต้องออกมาขโมยอาหารอีกค่ะครูแบงค์
อ๋อ อ๋อครับแล้วทำไมครูอุ้มถึงเลือกนิทานเรื่องนี้ครับเนี่ย
ที่เลือกเล่มนี้เลยนะคะ เพราะว่าชื่อเรื่องเนี่ยน่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วก็เนื้อหานะคะ ให้ข้อคิดที่ดีมากเลยค่ะ กับผู้อ่าน แล้วรูปภาพสีสันก็สวยงามด้วยค่ะครูแบงค์
ข้อคิดเป็นยังไงบ้างครับ
ข้อคิดเรื่องนี้ดีมากเลยนะคะครูแบงค์แล้วก็เด็กๆ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องเนี่ยก็คือเราเนี่ยไม่ควรตัดสินใครก่อนค่ะว่าเขาเป็นคนไม่ดี
อืม
เพราะว่าถ้าเด็กทั้งสามคนนี้ตัดสินสุนัขตัวนั้นก็จะตัดสินว่าเป็นสัตว์ที่ไม่ดีใช่ไหมคะ เราควรจะสืบหาสาเหตุที่แท้จริงก่อนค่ะและนอกจากนี้นิทานเรื่องนี้นะคะ ยังแฝงไปด้วยข้อคิดว่าเราควรจะมีน้ำใจค่ะ ไม่ใช่มีน้ำใจเฉพาะเพื่อนมนุษย์นะคะ แต่กับสัตว์ต่างๆ เราก็ควรมีน้ำใจด้วยค่ะครูแบงค์
อืมครับ
ตอนนี้นะคะเด็กๆก็เห็นแล้วว่าหนังสือที่คุณครูอุ้มแล้วก็คุณครูแบงค์สนใจนะคะ มีอยู่สองเล่ม คุณครูอุ้มแล้วก็คุณครูแบงค์ก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ ว่าหนังสือที่นักเรียนสนใจเนี่ยจะเป็นอย่างไร เอาอย่างนี้ดีไหมคะครูแบงค์งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยมามอบหมายภาระงานให้นักเรียนดีกว่า
ครับ
โดยที่คุณครูอุ้มนะคะจะให้เด็กๆค่ะ ไปค้นหาหนังสือที่นักเรียนสนใจมาหนึ่งเล่มนะคะ และให้นักเรียนทำบันทึกการอ่านโดยรายละเอียดก็จะประกอบไปด้วย หนึ่งนะคะ ชื่อหนังสือ สอง สาระสำคัญของหนังสือ สาม เหตุผลที่นักเรียนเลือกอ่านหนังสือเล่มนี้ และ สี่ ข้อคิดหรือประโยชน์ที่ได้รับจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ โดยภาระงานชิ้นนี้นะคะ ให้นักเรียนทำลงสมุดวิชาภาษาไทยค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยช่วยเขียนชื่อชั้นเลขที่ไว้ที่บรรทัดสุดท้ายด้วยนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ยใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็อ่าน หนังสือที่สนใจ แล้ววันพรุ่งนี้ค่ะ เราจะมาพูดนำเสนอหนังสือที่เราสนใจเพื่อแลกเปลี่ยนกันค่ะ ว่าเพื่อนแต่ละคนเนี่ยอ่านเรื่องอะไรบ้างดีไหมคะครูแบงค์
ดีเลยครับ
อ่าถ้าดีแล้วเด็กๆ ลงมือทำการบ้านได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูอุ้มแล้วก็คุณครูแบงค์ก็หมดเวลาลงแล้ว แต่เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
โรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรี